สวัสดีค่ะ สวัสดีมีโชคทุกๆท่านนะคะ สวัสดีวันหยุดชดเชยวันจันทร์นะคะ ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุขค่ะ มาดูต้นโชคเก้าชั้นต้นนี้เห็นใบหนาๆสวยๆค่ะ อยากนำเสนอต้นใหญ่ค่ะ กระถางสิบห้านิ้วค่ะ เกสรตัวผู้เยอะมากเลย เกสรตัวผู้ ผสมไม่ติด ฝักนี้ผสมไม่ติด น่าจะแบบฝนตกเยอะเกินนะคะ ก็เลยผสมแล้วมัน มันไม่ติด มีตำหนิ มีตำหนิเยอะหน่อยนะคะ ต้นนี้ ทั้งที่ใบหนามากๆเลย <laughs> ยังมีตำหนิได้เนาะ แปลกจัง แต่ใบนี่ใบแบบหนาสุดๆเลยนะ หนาแบบหนังช้างเลยนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ เพราะว่าช่วงแรกๆเลยคือเปลี่ยนกระถางให้อะไรให้ แล้ว แล้วก็วางไว้อีกมุมหนึ่งที่ ที่ไม่ได้ดูแลเขาอะค่ะ แดดแบบแดดแรงแล้วก็ส่องถึงแบบส่องโดนแรงมากนะคะ อันนี้ก็เลยเอามาไว้อีกมุมหนึ่งที่ ที่ ที่เราเซฟได้นะคะ สแลนแบบจะเยอะหน่อยหนึ่ง ตอนแรกเป็นสแลนบางนะคะ เห็นเขาใบหนา ก็เลยไปไว้ตรงมุมที่เป็นสแลนบางๆ ไม่เบิร์นหมดเลย จริงๆเขาก็เต็มที่แค่สแลน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ บ้านเราก็อยากจะแรงไปนิดหนึ่งนะ เจ็ดสิบ ดีกว่า แต่ถ้า แปดสิบ ไปแล้ว สีจะไม่ค่อยออก จะเป็นแบบสี สีมันไม่ค่อยออก เพราะมันจะออกเขียวมากเกินไป แต่ถ้า เจ็ดสิบ อะพอได้อยู่ เจ็ดสิบ ถ้าแดดแรงจริงๆก็ ก็ไหม้เหมือนกันนะ เกือบจะไหม้เหมือนกันทั้งวัน ถ้าแดดแบบ แปด ชั่วโมงทั้งวัน ไหม้เหมือนกัน ต้นนี้กระถาง สิบห้า นิ้วค่ะ สิบห้า นิ้ว เราเปิดราคาที่ สี่พันห้าร้อย บาท สี่พันห้าร้อย บาท ราคาต่อรองกันได้อีกนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ทวนๆกลมๆไม่ได้ เต็มที่เอาไป สี่พันสองร้อย ก็แล้วกันนะคะ สำหรับต้นนี้ เพราะว่าเป็นไม้ที่ฟอร์มใหญ่มากแล้วอะค่ะ ฟอร์มใหญ่มากแล้ว เพียงแค่ใบมีตำหนิ ใบเขามีตำหนินิดหนึ่ง เดี๋ยวจะหมุนให้ดูหมุนไหวไหม น่าจะไหว มาดูหลังใบก่อนค่ะ หลังใบประมาณนี้ ถึงเขาจะแบบว่าด่างไม่เยอะมาก แต่ว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ดีเยี่ยมเลยนะ ดูแล้วอะ เพราะว่าฟอร์มใบเขาสวยค่ะ ฟอร์มใบทรงใบเขาสวย เล่นฟอร์มไปเข้ากับสีที่เยอะๆหน่อย เข้ากับสีที่เยอะหน่อยก็แล้วกัน ลักษณะใบสะโพกใบใช้ได้เลยนะคะ เหมือนจะเป็นอ่ะ อ่ะแต่ก็ไม่ไม่ไม่ แต่จริงๆเขาบอกว่าทับทิมสยามอ่ะก้านมันจะเหลี่ยม อันนี้ก็เหลี่ยมดีนะ ไม่กลมนะ เหลี่ยมดีนะ อาจจะเป็นลูกทับทิมสยาม แต่สีเขาอะความป้ายความสีความกระจายอะ มันยังไม่ใช่ทับทิมสยาม ก็เลยการันตีไม่ได้ไปสักทีเดียวว่ามันเป็นทับทิมสยาม เพราะว่าไม้เราจะไม่รู้ที่มาที่ไปเนาะ มันไม่มีใบแท็ก ไม่มีใบบอกว่า เป็นลูกของอะไรกับอะไรนะมันเป็นไม้เมล็ด อืม ความหนานี่สุดยอดจริงๆ หนานี่เป็นแบบ Black King นะนี่ ไม่ Black King ก็ King Rain นะ มันลักษณะใบเขาแบบเนี้ย มันจะเป็น เอ่อ ความหนา Black King King Rain สีของเขาก็เหมือนกัน เพราะว่าสีมันไม่ได้ทับทิมอ่ะ สีมันไม่ได้ทับทิมจริงๆ แต่ว่าก้านอ่ะ ส่วนก้านอ่ะ มันเป็นเหลี่ยม มันเหลี่ยม อ่ะ ไม่ต้องรู้หรอกว่ามันลูกอะไร ดูหน้าไม้ไปว่า มันสวยงามแบบนี้นะคะ กระถาง สิบห้า นิ้ว ฟอร์มใหญ่ ฟอร์มสวย สี่พันห้าร้อย เอาไป สี่พันสองร้อย บาทรวมส่งนะคะ ท่านใดที่ชอบไม้เท่ๆ เท่ๆ ดังซึมดังในเนื้อแบบนี้นะคะ สวย สวยจริง ไม้แบบนี้ตั้งแม่ได้สวย นะคะ อุ้มฝักได้สวย หรือไม่ก็เกสรไปเข้ากับไม้สีได้ ทรงใบได้มาก ทรงใบสวยมาก ใบใหญ่ หนา เท่มากเลยนะคะ จริงๆต้นจริงของเขาสวยนะ แต่ไม่รู้ในกล้องมันจะสวยเหมือนเหมือนของจริงหรือเปล่า พยายามสาดไปให้ได้ทุกมุมแล้วนะคะ ก็ สองฝักนี้ไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่า เพราะฝนมันดีเหลือเกินอ่ะ ฝนตกทุกวันเลย ผสมก็เกสรมันมันไปหมด ก็ลุ้นเอานะคะ เพราะว่าฝักนี้ก็ผสมแล้วอ่ะเต็มที่ละ มันไม่ติด มันเหี่ยวไปละ ตอนนี้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม ถ้าสนใจนะคะ สี่พันสองร้อย บาท สำหรับคลิปนี้นะคะ เซลล์ให้นะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก ใบใหญ่หนา ใบหนังช้างนะคะ ประมาณแบบ ใบ Black King King Rain เลยนะคะ ต้นนี้ <coughs> โอ้ เสียง <laughs> โอเคค่ะ ขออนุญาตลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ เสียงแหบเสียงแห้ง เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะพบกันใหม่คลิปหน้า ว่าเดี๋ยวพาไปดู ไปดูต้นอีกต้นหนึ่ง ใบมันสวย นี่ค่ะซุปเปอร์บัมจะเป็นแบบนี้ค่ะ ต้นนี้บัมบัมนะคะต้นนี้อยู่ที่กระถางละ สองพันห้าร้อย บาท บัมต้นนี้อยู่นานมากเลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสิบห้านิ้วนะคะเพราะว่าแช่แช่มะพร้าวสับและจะจัดการเปลี่ยนเป็นสิบห้านิ้วใบเมื่อกี้เป็นแบบนี้เลยเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ถามเจ้าของเขาเขาบอกว่าเขาอะเอาเกสรบัมอะ ไปเข้ากับโชคเก้าชั้นทีนี้ ก็คือทั้งเกสรบัมเกสรโชคด้วยคือผสมไปแบบ ผสมไปหลายตัวไม่ใช่ว่าเอาเข้าแต่บัมกับโชคเนาะก็อาจจะได้ตัวบัมอะ ได้กับโชคตัวนั้นนะคะก็ไม่แน่ใจแล้วเขาก็เพาะ เพาะออกมา เพาะออกมาแต่ก็ขายขายออกไปขายออกไปเยอะ ขายออกไปหมด นี่มันก็เลยเป็นแบบเนี้ย มันเหมือนมากเลยเพราะว่าเมื่อวานแหม่มก็ทักถามเนาะว่ามันมีเชื้อซุปเปอร์บัมไหมมันเหมือนจังเลยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เอาเกสรของบัมมาผสมกับโชค แล้วก็เอาเกสรโชคด้วยไม่ใช่แต่บัมก็ผสมกับฝักนั่นแหละผสมกับฝักตัวนั้นแหละผสมอยู่อยู่สอง อยู่สองอย่างสองชนิดไม่แน่ใจว่าอ่าบางเม็ดบางอันมันจะติดบัมหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจเนาะเราไม่ไม่ไม่ได้ ไม่รู้ขนาดนั้นน่ะเขาก็เพาะออกมามันก็จะได้ตัวนี้แต่มันเหมือนมากเลยนะมันเหมือนซุปเปอร์บัมมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะต้นนี้ค่ะแล้วมันก็มียอดอันนี้มันได้สองยอดนะมันได้สองยอดตอนแรกใบมันเสียหายมากก็เลยไม่เคยเปิดเลยเพราะไม่เคยไม่เคยเปิดราคาไม่เคยขายอ่ะ มันเสียหายแต่ก็มีความแปลกใจเอ้ยเลี้ยงไม้ยังไงเนาะใบหนาขนาดนี้ยังได้แบบเสียหายขนาดนี้ <laughs> มันเป็นอะไรที่ช่วงหนึ่งช่วงช่วงหนึ่งที่แบบว่าสแลนมันพังอ่ะสแลนมันพังหลังคามันพังทีนี้ไม้มันก็จะโดนแดด ไม่มีที่เก็บอ่ะมันโดนแดดก็พวกนี้พวกนี้กับพวกเอ่อต้นแรกที่ที่ที่บอกไปนั่นแหละที่ลงขาย สี่พันห้าร้อย นั่นน่ะบอกไปพวกนั้นมันจะโดนแดดมากๆทั้งที่แบบเรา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 เอาไปเก็บส่วนที่มันโดนเก็บส่วนที่มีสแลนน่ะเราจะเอาพวกใบบางๆไปเก็บก่อนแต่ใบหนาแบบเนี้ยเราเอาเขาทิ้งไว้ข้างๆที่มันไม่สแลนเต็มที่อะค่ะเขาก็เลยเบิร์น ก็เลยเสียหายเหลือประมาณนี้ นี่ตัวเนี้ยมีหน่อมีหน่อ มีหน่อหนึ่งหน่ออันนี้หน่อของเขานะคะใบเป็นแบบนี้ จะว่าเป็นแบบเศรษฐีเงินหนาก็มันเป็นใบยาวนะมันเป็นใบยาว มันมันหนา ได้ความด่างของโชคเก้าชั้นแต่ว่ามันจะใบมันหนา เขาก็บอกว่าเข้ากับซุปเปอร์บัมนะแต่ไม่แน่ใจมันได้ลูกซุปเปอร์บัมหรือเปล่าอันนี้มันอะไรวะเนี่ย โอ้ ดอกเหรอ ดอกแปลกแท้ นึกว่าเป็นยอด อันนี้ดอก แล้วก็อันนี้ก็จะดอก จริงๆอ่ะเขาจะมีก้านดอกอย่างนี้แค่อันเดียว แค่อันเดียว อันนี้ก้านออกมาสอง เนี่ยค่ะ ออกมาสองแบบนี้ มันจะต้องจุดธูปขอหวยไหมนี่ ฮึ จะต้องขอหวยไหมวันที่หนึ่ง สิงหาเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ดอกมา อันนี้ก็ดอกมา แต่ยอดยังไม่เห็นมาเลยค่ะ แทงดอกมาสักสามดอกติดๆกันเลย ยอดไม่มา อันนี้ อันนี้ดอก อ่า อันนี้ฝัก ฝักสองฝักนะคะ ได้ฝักสองฝัก ฝักดำปื้อเลย ไม่แน่ใจว่าติดไหม น่าจะติดนะประมาณนี้ ดูก้านของเขา ก้านดำดำ ก้าน ก้านดำคลับเลย อันนี้ค่ะ ถ้าเป็นผสมซุปเปอร์บัมก็ โอ้ ก็ ก็ถือว่าก็แปลกดีนะ แปลกดีเหมือนกัน โอเคค่ะ ต้นนี้ไม่แน่ใจยังไม่รู้จะเปิดราคาไปสักเท่าไหร่ โอเค งั้นขออนุญาตไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ค่อยว่ากัน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ